ช่วงนี้ตงฟางลั่วศึกษาตำราแพทย์อยู่ในถ้ำ ออกไปเก็บยาบ้างไม่มีอะไรผิดปกติ
ข้าให้เจ้าแอบปกป้องเขาไม่ใช่จับตาดู
ก็นอกจากปกป้องเลยถือโอกาสดูไปด้วย แต่พูดจริงๆนะ ท่านเชื่อใจเขามากเลยเหรอ จะเชื่อใจก็ไม่ผิด แต่ก็ต้องอยู่บนพื้นฐานการวิเคราะห์แล้วก็ประเมินด้วย เชื่อใจอย่างตาบอดไม่ใช่การกระทำที่ฉลาด
เจ้าอยากพูดอะไรกันแน่
ข้าเป็นห่วงท่านเพราะเรื่องในอดีตจะส่งผลต่อวันนี้ นี่สำหรับท่านสำหรับถูซานกระทั่งตงฟางลั่วเอง ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องดี
อย่าไปจับตาดูหนานกงซื่อแล้ว ในเมื่อเขาร่วมมือกับสือจีต้องแอบวางแผนกันอยู่แน่รอดูก่อน ความจริงจะต้องปรากฏ
ก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นแต่ก่อนจะถึงตอนนั้นคงต้องตามดูไปก่อน วางใจได้หากเขาบริสุทธิ์จริงรับประกันได้ ว่าตั้งแต่ต้นจนจบเขาจะไม่รู้เรื่องนี้
น่าเสียดาย เสียดายสหายอย่างเจ้าจริงๆ
ใช้กรงเล็บตัดวาสนาเป็นนี่นะ ทำไมยังไม่ใช้อีก หรือว่า กลัวหงหงจับได้ว่าเจ้าเป็นคนที่ฆ่าชื่อสารแล้วใส่ร้ายนาง ไม่รู้สึกผิดหรือไงต้องฟังลั่วที่จิตใจดียึดมั่นหลักการไม่กลัวตายยอมเป็นศัตรูกับทั้งสำนักเป็นเจ้าจริงเหรอ
รนหาที่นะ
เห็นแล้วใช่ไหม
ไปฝึกกรงเล็บตัดวาสนาที่คล้ายกันมาจากที่ใด
หงหงเจ้าฟังข้าก่อน
ฟังอะไรอีก เรื่องใช้พลังแห่งความมืดฟื้นขึ้นมา แล้วฆ่าชื่อสารใส่ร้ายหงหงแล้วอ้างยาถอนพิษให้นางไปหุบเขามังกรเพลิงจะทำให้นางเกือบตายนั่นเหรอ
อย่านะ
ทำไมถึงห้ามข้า ท่านชอบเขานักเลย ชอบจนไม่รู้ผิดชอบชั่วดี ชอบทั้งที่รู้ว่าเขาหลอกท่านก็ยังจะปกป้องเขาอีกเหรอ ช่างเถอะ ตงฟังร่วมพูดถูก ข้ายุ่งไม่เข้าเรื่องเอง หวังดีเกินไป
เจ้าบาดเจ็บข้าจะพากลับไปรักษาที่ถูซาน
ไม่ต้องหรอก มาถึงขั้นนี้แล้ว ถ้าเป็นห่วงตงฟังลั่วเถอะ ข้าไม่สะดวกสร้างปัญหาให้ประมุข
<laughs> ทุกคนในถูซานล้วนเป็นไปได้ หากท่านแน่จริงก็ฆ่าเผ่าปีศาจทั้งถูซานให้หมดสิ
หุบปาก ป่านนี้ยังดื้อดึงไม่สำนึก จะผิดให้ถึงที่สุดและเป็นศัตรูเหรอ
เอาแต่พูดถึงภาคีปีศาจกับถูซาน เคยคิดบ้างหรือไม่ว่ายังมีปีศาจเร่ร่อนอยู่ด้านนอกที่ต้องถูกรังแกกลายเป็นของเล่นของพวกมนุษย์
ในเมื่อเกลียดมนุษย์เช่นนี้ เหตุใดต้องร่วมมือกับหนานกงซื่อ
ถ้าสามารถยืมมือเขาจัดการถูซาน แล้วใช้พลังของถูซานทำลายมนุษย์ ทนชั่วคราวจะเป็นไรไป
สารเลว เจ้าเคยคิดหรือไม่ เผ่ามนุษย์และจิ้งจอกน้อยที่เจ้าทำร้าย พวกเขาก็มีพี่น้อง และมีคนที่รัก พวกเขาก็มีชีวิตเหมือนกัน
ชีวิตของคนอื่นเกี่ยวอะไรกับข้าด้วย ใครที่ขัดขวางข้า คนนั้นต้องตาย
กัวกัว
หาก ท่านรู้ว่าจะมีวันนี้ ตอนนั้นยังจะช่วยข้าไหม
ช่วยสิ
ไม่ ครั้งหน้า ไม่ต้องช่วยข้าแล้ว
น่ารังเกียจนัก ครั้งนี้ไม่เพียงแต่ทำลายภารกิจไม่ได้ กลับกันยังเอาชีวิตจิ้งจอกขาวไปด้วย
ข้าเคยบอกแล้ว แผนชั่วของเจ้า ไม่สำเร็จหรอก เจ้าอย่าประเมินความสำคัญของเจ้า
เจ้าอย่าประเมินความสำคัญของเจ้า
ที่อยู่ในใจของถูซานหงหงต่ำเกินไปสิ
ที่อยู่ในใจของถูซานหงหงต่ำเกินไปสิ
เจ้านางปีศาจเจ้าจะทำอะไร
เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเจ้าตามข้ามา ข้าจะปกป้องเจ้า
ขอโทษนะ ชื่อศาสตร์ ข้าเป็นคนฆ่าเองกับมือ ทำเรื่องผิดพลาดมากมาย เรื่องที่อยากทำ ก็ทำไม่สำเร็จสักเรื่อง เยชู ได้พบกับสหายอย่างเจ้า ถือเป็นเรื่องที่ดีที่สุด ที่ข้ากลับมาครั้งนี้ ข้าอิจฉา และเข้าใจว่าทำไม เจ้าถึงได้รับความรัก หงหง ข้าขอโทษ คราวนี้ ข้าต้องผิดสัญญาแล้ว
อยากให้ลี่เจียนเหวินลืมเจ้าเหรอ
ถูกต้อง ข้ากับนาง ถูกลิขิตให้คลาดกัน แทนที่จะให้นางรอคอยอย่างที่ไม่สิ้นสุด มิสู้ให้นางลืมข้าเสียดีกว่า มีเพียงแบบนี้ นางถึงจะลืมความเจ็บปวด และเริ่มต้นใหม่ได้ ประมุขโปรดช่วยให้สมหวังด้วย
เจ้ารู้หรือไม่ว่า เมื่อถูกวิชาลืมเลือนทุกข์แล้ว นางจะจำเจ้าไม่ได้อีกเลยทุกชาติภพ
จำข้าไม่ได้อีกเลย ทุกชาติภพเลย
วิชาลืมเลือนทุกข์เป็นการตัดพรหมลิขิตของพวกเจ้า เมื่ออาคมสำแดงฤทธิ์ พวกเจ้าก็จะไร้วาสนาต่อกัน ไม่มีวันได้พบกันอีก
ต่อให้เป็นเช่นนี้ ข้าก็อยากให้นาง ลืมข้าให้สิ้น
เรื่องนี้ ต้องขอความเห็นจากลี่เจนเหวินก่อนไหม ความรักเป็นเรื่องของคนสองคน ไม่ควรตัดสินใจคนเดียว
นางไม่มีทางเห็นด้วย ดังนั้นเพื่อนางแล้ว เรื่องนี้จะให้นางรู้ไม่ได้เด็ดขาด
เจ้าคิดไปเองว่าทำเพื่อนางว่าเป็นเรื่องที่ดีกับนาง แต่ความรักมาจากใจสำหรับคนที่มีรัก แม้จะอยู่ด้วยกันไม่ได้ แต่ขอแค่ยังรักต่อไป ก็มีความสุขแล้ว
ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ข้าปล่อยให้นางรักษาสัญญา ที่ไม่มีวันเป็นจริง ใช้ชีวิตชาตินี้เพื่อแบกรับความทุกข์ จากความคิดถึงไม่ได้ ประมุขโปรดสงเคราะห์ มอบวิชานี้ให้ข้าด้วย